น้อยหน่า น้อยหน่า ต้นนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ ออกลูกเยอะเยอะอยู่ ได้กินไปหลายหลายรุ่นแล้วค่ะ จะหวานมาก แต่ว่าเห็นเขาว่าอันนี้เป็นพันธุ์หนังนะคะ มันจะมีน้อยหน่าเนื้อกับน้อยหน่าหนัง อันนี้เป็นพันธุ์หนัง คือเนื้อมันอาจจะน้อย แต่ว่าหวานมากเลยค่ะ คนที่เป็นเบาหวานนี่ไม่น่ากินนะคะ น้อยหน่า น้อยหน่านี่กินก็มีประโยชน์ค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ส่วนอันเนี้ยลูกเนี้ยใกล้สุกแล้ว จะดูจะรู้ได้ยังไงว่ามันสุกหรือมันมันยังไม่สุก ก็คือถ้าเป็นเอ่อตามันยังถี่ๆอยู่อะค่ะ แสดงว่ามันยังไม่สุก แต่ถ้าตามันเริ่มห่าง แสดงว่าอันนี้ก็ยังไม่สุกนะคะ เพราะว่ามันจะเล็กๆถี่ๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ใกล้ละ ใกล้แล้ว แล้วมันจะมีคล้ายๆกับเป็นตัวแมลงหรืออะไรที่มันขาวๆอะค่ะ มันจะมาเกาะขอบเคาะเนี่ยเห็นไหมคะ ขาวๆเนี่ย อันนี้ก็แสดงว่าใกล้สุกแล้ว แล้วมันจะเป็นตาห่างๆ จะคล้ายๆทุเรียนอะเนาะ จะห่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้ละ ใกล้สุกละ บางทีก็เหมือนเดิม คือโดนกระรอกเจาะถึงจะรู้ว่ามันแก่แล้ว ใบเนี่ยนะคะ ใบกับเม็ดเนี่ย เอามาตำแล้วก็ผสมเหล้าก็ได้ หรือไม่ผสมก็ได้ เอามาหมัก หมักที่ผมสำหรับคนที่เป็นเหาอะค่ะ หรือคนที่เป็นพวกหิดพวกอะไรพวกนี้ก็เอามาทาได้เหมือนกัน มีประโยชน์ทำให้เหาตาย แล้วก็พวกแผลผุพองหรืออะไรอย่างนี้ก็เอาใบมาตำๆแล้วก็โปะไว้นะคะ แต่ว่าคนที่เป็นเหาเนี่ยต้องหมักเอาไว้สักสิบนาทีแล้วต้องล้างเลยนะคะ อย่าอย่าให้มันค้างคืนนะคะ เนี่ยใช้ใบเอามาตำๆหรือเม็ดก็ได้ มาตำๆประโยชน์เยอะนะคะ ปลูกไว้ก็ได้กินได้ประโยชน์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ